Oh, just do what you want, what you want, like nobody's watching. Do what you want, what you want, keep the party rocking.
ครับก็ชื่อไกด์นะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ ก็จบมาจาก เอ แบค บริหารธุรกิจการตลาดนะครับ ที่ผ่านมาก็ทำงานสายการบินมาครับ แล้วก็เพิ่งตอนนี้เพิ่งจะมาได้กาตาร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเชอรี่ค่ะ จบจากเอ่อมศวค่ะ มนุษย์เอ่อคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ ก็เอ่อตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีแต่งงานแล้วค่ะ <laughs> ก็ได้เพิ่งได้กาตาร์มาเหมือนกันค่ะ
ครับก็จริงๆอาชีพนี้มันผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่มันไม่เหมือนกับอาชีพทั่วๆไปอะนะครับมันแบบเราได้ใช้ skill แล้วก็ได้ทักษะหลายๆอย่างแล้วก็ด้วยด้วยด้วยตัวผมเองก็คือสนใจอาชีพนี้อยู่แล้วคิดว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ได้จากอาชีพนี้มันมันมันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ก็เลยพอจบเอ่อพอก่อนจบก็เลยมีโอกาสได้ไปสมัครทางสายการบินแล้วก็มีก็ก็ได้ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆครับ
อืมค่ะก็ส่วนเชอรี่ก็เอ่อระหว่างที่เรียนอยู่ก็เคยเป็นพนักงานเสิร์ฟมาก่อนแล้วก็เป็นพนักงานใน casting studio พอเรียนจบก็ไปเป็นเอ่อครูสอนศิลปะพาร์ทไทม์ทีนี้ก็เลยรู้ตัวว่าแบบเอ่อชอบที่แบบจะบริการคนมากกว่าค่ะก็เลยสนใจในงานแอร์ค่ะ
ครับก็มีความรู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่โอเคอะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งแล้วก็ตอนแรกคิดว่าเป็นงานง่ายๆอะไรง่ายๆทุกอย่างแบบเงินดีทุกอย่างดีหมดได้เที่ยวแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์แถมได้เที่ยวได้ตังค์แต่พอได้มาสัมผัสจริงๆแล้วเนี่ยมีความรู้สึกหน้ามือเป็นหลังมือแบบทุกอย่างมันมันมันไม่ใช่เราเรามีอะไรมากกว่าที่จะต้องที่จะต้องที่ที่จะต้องคำนึงถึงในการที่จะทำงานอาชีพนี้ครับ
ค่ะก็อันนี้จะตรงค่อนข้างตรงกันข้ามกับไกด์เพราะว่าเชอรี่เนี่ยคือคิดอยู่แล้วว่างานแอร์นี่คือเป็นงานหนักแน่นอนเพราะว่าจากที่เอ่อเคเคยมีประสบการณ์ในการขึ้นเครื่องบินก็ดูแล้วแบบคือชอบสอดส่องแอร์เวลาเขาทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่าเขาเดินกันขวักไขว่ตลอดเวลาแบบเอ่อเสิร์ฟอาหารนู่นนี่นั่นเข้าไปเช็คห้องน้ำด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รวมทั้งเช็คความปลอดภัยคือก็เป็นงานที่ท้าทายเอ่ออย่างหนึ่งที่เชอรี่ก็อยากมาสัมผัสค่ะ
Oh, just do what you want, what you want, like nobody's watching. Do what you want.